อีก4 วันต่อมาสุรางพร้อมด้วยกานดามาถึงที่บ้านได้เห็นสภาพต่างๆที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงมีพวกแต่งบ้านชายเครื่องเรือนทั้งหญิงทั้งชายหลายคนมาก่อนหน้าสุราง คนเหล่านี้วางเครื่องตกแต่งไว้อย่างเหมาะเจาะงดงามตั้งแต่ห้องนอนลงมากระทั่งห้องรับแขกบ้านหลังนั้นจึงงามพอจะมองเห็นความอบอุ่นน่าอยู่ ความทึบของหญ้าและต้นไม้อื่นที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ราบลงไปความโปร่งโล่งเข้ามาแทนถนนอันเก่าแก่ถูกอัดแน่นลงไปอีกพร้อมทั้งโรยด้วยหินขาวขนาดเล็กมันจึงเป็นเส้นสีขาวทอดตัวของมันจากประตูมากระทั่งถึงหน้าตัวบ้านความทึบอับซึ่งเป็นส่วนที่เสริมความหมองของบ้านก็สิ้นไป สุรางมาถึงตอนเย็นเครื่องทำไฟใหม่เอี่ยมได้ทำงานของมันอย่างทันทีทันควันเครื่องสูบน้ำก็ทำงานได้ปราศจากข้อขาดตกบกพร่องสรรพสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนั้นสุรางกล่าวว่ามันดีเกินไปสำหรับหล่อนเสียแล้ว มิตร เมืองแมนรายงานว่าทนายความชำนาญมีความพอใจอย่างยิ่งที่จะทำให้สุรางมีความผาสุกการที่เขาได้ส่งสิ่งเหล่านี้มาประดับบ้านชำนาญถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเกินไปถ้าหากสุรางไม่ต้องการที่จะมาอยู่เร็วเกินไปนักแล้วทนายความประจำตระกูลอิสราพงศ์ ถ้าหากสุรางไม่ต้องการจะมาอยู่เร็วเกินไปนักแล้วทนายความประจำตระกูลอิสราพงศ์ก็ปรารถนาจะให้มีการทาสีซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดไม่ว่าจะเล็กน้อยสักเพียงใดให้ดีขึ้นอย่างพร้อมมูล เราต้องการแต่ว่าให้มันเป็นบ้านอยู่เราไม่อยากให้ใครคิดว่าเรามีความหวังจะได้เป็นทายาทอย่างเต็มภาคภูมิเพราะว่าความผิดพลาดความผิดหวังย่อมมีแก่มนุษย์ทุกคนไปถ้าเราประสบเข้าเราเองจะได้รับความไม่เป็นสุขหรืออับอายขายหน้าไปอีกนาน เมื่อสุรางจากไปแล้วแทนที่จะเลี้ยวขวาลงเส้นทางกรุงเทพรถคันนั้นเลี้ยวซ้ายบ่ายหน้าขึ้นไปทางดอนเมือง มิตร เมืองแมนสั่งให้คนงานดับเครื่องทำไฟปิดบ้านแล้วออกจากประตูใหญ่บ่ายหน้าลงไปทางร้านขายอาหารนับตั้งแต่มังกรได้พ้นจากหน้าที่ผู้ดูแลบ้านแล้วแม่สาวน้อยแก้วก็พลอยขุ่นเคืองเขาไปด้วยโดยปราศจากเหตุผล เขาไม่ต้องการอะไรมากนอกจากเหล้าให้อุ่นท้องสักแก้วหนึ่งเต็มๆแล้วฟังพวกคนงานชลประทานและพวกขับรถพูดคุยกันถึงเรื่องสารพัดอย่างที่พอทำให้ความวุ่นวายเขาคลี่คลายลงแต่อย่างมากที่สุดที่เขาจะได้ก็คือเหล้าหนึ่งแก้วที่ชายพเนจรกรอกมันลงในลำคอพอทำให้นักเลงสุราทั้งหลายที่มองเห็นเกิดลูกกระเดือกพล่านไปตามๆกัน มังกรและลูกสาวเขาอยู่ที่นั่นท่ามกลางพวกพ้องอีกนับสิบทุกคนมองเขายังกระหายเลือดและพร้อมที่จะก่อเหตุนองเลือดให้เกิดขึ้น ลูกสาวของมังกรคนเดียวที่อึดอัดลังเลใจทั้งความรู้สึกที่ปรากฏในสายตาก็ผิดแผกแตกต่างขณะนั้นมิตรเมืองแมนต้องใคร่ครวญอย่างหนักว่าเขาจะปฏิบัติตัวของเขาอย่างไร วูบหนึ่งเขาอดนึกถึงวิงไกลลาดสหายยักษ์ของเขาไม่ได้หากคนคนนั้นผจญเหตุการณ์รูปนี้ไม่มีอะไรที่จะยับยั้งเขาไม่ให้เป็นฝ่ายก่อเรื่องขึ้นได้ เขาทำอย่างไรเขาต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไปอีกนานตัวเขาเองยังไม่รู้ได้ว่าต้องนานเท่าไหร่แต่แน่นอนเหลือเกินมันจำเป็นที่ต้องอยู่เพื่ออะไรต่อมีอะไรให้มันเสร็จเด็ดขาดลงไปการที่เขาตุ้ยท้องสมุนคนหนึ่งของนายมังกรลงไปดาวดินคงไม่เป็นผลดีอะไรนักแทนที่ชายคนนั้นจะมีความสำนึกถึงความผิดถูกหรือเกิดความกล้ามเกรงตรงกันข้ามมันเท่ากับไปเพาะความพยาบาทให้แก่หมอนั่นและพวกพ้องเขากลายเป็นคนแย่งงานไปซึ่งข้อนั้นต้องตรงกับความรู้สึกของเขาแน่ คิดดูทีเลยใครคนหนึ่งในหมู่ของนายมังกรเอ่ยขึ้นด้วยเสียงค่อนข้างกระด้าง ว่าอย่างเงี้ยมันเอาไว้ได้ยังไงหากมันไม่เสือกเสียอย่างเดียวเท่านั้นนกรจะเดือดร้อนเหรอมันจะเอาใครที่ไหนมาเฝ้าบ้านได้พวกเราไม่มีเสียละจะคิดหักหลังกันแล้วท้ายที่สุดไอ้ทนายห่าเหวอะไรนั่นมันก็ต้องวกกลับมาง้อนกรวันยังค่ำ มันเป็นคนต่างถิ่นถึงได้ไม่รู้จักเจ้าพ่อไงก็ถลุงมันเสียสิ้นเรื่องอีกคนหนึ่งตัดบท งูนี้ข้าเป็นยังไงไม่รู้นอนไม่ค่อยหลับเพิ่งนึกออกเดี๋ยวนี้เองว่าการกระทืบหน้าคนน่ะไม่ได้โดนมานานแล้ว เจ้าของร้านเองใจคอไม่ค่อยดีแต่เหตุร้ายยังไม่ถึงคราวจะเกิดขึ้นเมื่อรถบรรทุกคันหนึ่งชะลอความเร็วลงที่หน้าร้านแล้วแอบเข้าข้างทางคนในรถพรวดพลาดลงมาท่าทางนักเลงเต็มตัวสวมเสื้อกางเกงสีน้ำเงินทั้งชุดหมวกแก๊ปเพร่ลงมาปิดส่วนหนึ่งของขอบตาขวาตอนนี้เองที่ทุกคนหันไปสนใจชายผู้เข้ามาใหม่ ระยะนี้มิตรเมืองแมนจึงมีโอกาสเหลียวมองความลุกลนของโชเฟอร์รถกุดังคันนั้นเขาเห็นชายอีกคนหนึ่งแต่งกายแบบเดียวกันหากแต่เป็นสีกากีกลางเก่ากลางใหม่ซึ่งคงนั่งอุ่นเครื่องกับเหล้ามาก่อนแล้วทั้งสองซุบซิบอย่างเบาแล้วชวนกันออกไปจากร้านพร้อมกันนั้นมิตรก็ฉวยโอกาสหลบออกไปในระยะอันกระชั้นชิดปล่อยให้เสียงผรุสวาจาของพวกนายมังกรลอยข้ามหัวไปอย่างไม่สนใจ เขาคิดว่านั่นเป็นการถูกต้องที่หลีกการต่อสู้อันไร้สาระนั้นมาเสียท้ายที่สุดถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นต้องเป็นเรื่องที่พันพัวไปถึงตำรวจซึ่งนอกจากจะไม่ชอบเขายังเห็นว่าไม่จำเป็นอีกด้วยการใช้ชีวิตนักเลงเหมือนที่เคยใช้มาอย่างโชคโชนนั้นชุมชนอย่างรังสิตไม่มีอะไรเหมาะแม้แต่นิดเดียว เมื่อพ้นออกมาเสียจากร้านขณะที่อยู่บนสะพานที่ทอดเข้ามาจากร้านสู่ถนนสายตาเขาเห็นคนในรถกูดังคันนั้นอีกไม่น้อยกว่า3คนเสียงสตาร์ทเครื่องเสียงแตรลมดังแล้วรถคันนั้นก็แล่นออกจากที่จอดอย่างเร่งร้อนพุ่งไปสู่ทิศทางดอนเมือง เขาเหลียวมองข้างหลังอย่างไม่วางใจว่าพวกนายมังกรจะติดตามมาบ้างหรือเปล่าเมื่อเห็นถนนโล่งก็เดินทอดน่องเอื่อยๆบ่ายหน้ากลับไปยังบ้านใหญ่ซึ่งบัดนี้ติดชื่อหน้าบ้านแล้วว่าสันติเวช มันแน่เสียยิ่งกว่าแน่นอกจากเรื่องยุ่งเหยิงที่เขามองเห็นอยู่ลำไรระหว่างสมาชิกตระกูลอิสราพงศ์ตัวเขาเองก็อยู่ในกรอบของอันตรายที่จะมาจากพวกนายมังกรอีกด้วย แต่มิตรเมืองแมนก็ชะล่าใจอยู่มากพอใช้ที่จะเชื่อว่าคนเหล่านั้นคงไม่คิดเล่นงานเขาซึ่งหน้าคงต้องวางแผนการกันอย่างรอบคอบก่อนลงมือเล่นแบบรอบกัด ความโปร่งของท้องฟ้าความเย็นของราตรีและความโล่งของท้องถนนทำให้เขาได้รับลมซึ่งพัดมากระทบกายจนก่อเกิดความผาสุกปลอดโปร่งระงับความกระวนกระวายลงได้ไม่น้อยและยิ่งหลับตามองเห็นดวงหน้าสุรางเข้าด้วยมิตรชักจะเคลิ้มเอาว่าโลกนี้มันมีความผาสุกอยู่ไม่น้อยแล้วอดคลางออกมาไม่ได้อย่างไม่ต้องระแวงว่าจะมีใครได้ยินว่าเขาคิดเกิดจริตแปรปรวนว่าอนิจจาตัวกูจะทะลุเมฆหมอกแห่งความยุ่งยากและสับสนเหล่านี้ไปได้อย่างไรหนอ เขานึกถึงราตรีกาลที่ปากพลีนึกถึงดวงหน้ามิตรสหายที่ปรากฏในมโนภาพอย่างชัดเจน แสนสุรศักดิ์คงไม่นึกถึงความลำบากอะไรอีกต่อไปนอกเสียจากยุ่งยากกับการตระเตรียมเพื่องานแต่งงานวิงไกลลาดคงผานไก่ให้หมดเล้าไปในเวลารวดเร็วเพราะโรคกินจุ กรดแก้วสามสีคงต้องเลิกเล่นการพนันแล้วในขณะที่ปลิวปานทองเหลือก็มีหวังจะได้เป็นพ่อคน อนิจจาตัวกูเขาคลางออกมาอีกครั้ง ยังโดดเดี่ยวเอกาอยู่กับความยุ่งยากและเร้นลับเดียวดายแท้เทียว เขามองเห็นแสงไฟเป็นลำยาวทอดมาคู่หนึ่งมันใกล้เข้ามาเป็นแสงไฟจากรถยนต์ซึ่งมีความเร็วค่อนข้างสูง ทันทีนั้นเองเขามองเห็นแสงไฟอีกคู่หนึ่งคู่ขนานขึ้นมาด้วยความเร็วที่สูงกว่าและก่อนที่เขาจะนึกคาดคะเนอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเขาเห็นแสงไฟรถคันที่วิ่งขนานเบนเข้าทางซ้ายขณะที่เหตุการณ์ฉุกละหุกหวาดเสียวเกิดขึ้นนั้นความเร็วของรถทั้งสองรุดเข้ามาหาเขาในระยะใกล้ขึ้นทุกที คันหนึ่งเป็นรถเก๋งขนาดใหญ่และอีกคันหนึ่งยังทะมึนอยู่ในความมืดสลัวของราตรีเสียงเหล็กกระทบกันเสียงห้ามล้อดังเสียวจับหัวใจเจ้ารถคันแซงปาดหน้ารถเก๋งอย่างเจตนาจะให้เกิดการชนคนขับรถเก๋งจะตะลึงพรึงเพลิดหรือไม่ก็ตกใจเหยียบเบรกหักพวงมาลัยหนีเข้าทางซ้ายจนชิดล้อซ้ายคงปีนขึ้นบนกองหินรถพลิกวูบกลิ้งไปข้างทางอย่างไม่เป็นท่า ตรงนั้นห่างจากที่มิตรเมืองแมนกระโดดเผ่นจากรถคันแซงหลบเข้าไปหลังต้นมะพร้าวเพราะกลัวจะแหวงเข้าเล่นงานเขาให้ด้วยเพราะความมึนเมาของมันแต่เพียงเล็กน้อยหรือไม่นั่นเขาเกือบจะร้องออกมาด้วยความตื่นเต้นและประหลาดใจเมื่อนึกได้ว่ารถคันนั้นคือรถกูดังคันที่จอดที่ร้านเหล้าเมื่อครู่นี้เองและรถเคราะห์ร้ายที่พลิกท้องลงไปอย่างน่าหวาดเสียวคือรถบิวอิกของสุรางอิสรพงศ์ เขาไม่ได้รอช้าไม่ได้รอแสงไฟของรถอีกคันหนึ่งที่ห่อตะบึงมาทิศทางเดียวกันออกได้ก็พรวดข้ามถนนแล้วเพ่นผุงลงไปในคูใหญ่ข้างทางขณะนั้นเขาได้ยินเสียงร้องครวญครางทั้งผู้หญิงผู้ชายดังลอดมาจากรถอย่างแผ่วเบา เขาไม่อาจคาดคะเนได้ถูกต้องแต่ที่แน่นอนเหลือเกินเขาภาวนาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงให้คุ้มครองคนในรถผู้เคราะห์ร้ายนั้นอย่าได้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเลย รถยนต์อีกคันหนึ่งซึ่งวิ่งมาจากทางทิศเดียวกันกับรถที่มิตรเมืองแมนมองเห็นแต่ไกลบัดนี้เข้ามาในระยะใกล้และจอด เขาเองก็ไม่ได้สังหรณ์ใจว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกต่อไปในขณะที่เขาย่ำโคลนลงไปถึงรถและขณะที่เขาได้เห็นใครคนหนึ่งกำลังคลานงุ่มง่ามออกมาจากรถวิญญาณของมิตรเมืองแมนเกือบหลุดลอยออกไปด้วยความตะลึงพรึงเพลิดพร้อมสัญชาตญาณการหนีภัยบังคับให้เขาต้องนอนราบลงไปบนโคลนและหญ้านานาชนิด เสียงปืนดังขึ้นหลายนัดยังหูดับตับไหม้เขามองเห็นแสงไฟรับจากปากกระบอกปืนอย่างน้อย2กระบอกและรถคันนั้นก็พุ่งเลยไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง ไม่มีอะไรเป็นปัญหาอีกต่อไปแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้จะไม่เป็นการปองร้ายชีวิตกันอย่างอุกอาจห้าวหาญเหนือประวัติการ เขาร้องเรียกสุรางออกไปเป็นคำแรกก็ได้ยินเสียงขานอย่างแผ่วเบาเขาได้ยินเสียงคลางคลอกคลอกอย่างต้องบาดเจ็บสาหัสและเสียงการด่าช่วยหนูด้วยอะไรมันทับหน้าอกหนูเจ็บเหลือเกินแล้ว ข้อมือและต้นแขนของมิตรเมืองแมนโดนกระจกบาดเขาพยายามกระชากประตูพยายามทุบกระจกเหมือนคนบ้าไม่ได้นึกถึงความเจ็บปวดใดๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลยในขณะนั้นนอกจากกลิ่นโคลนที่ฟุ้งขึ้นมาเพราะรถขนาดหนักทั้งคันถลาลงไปคลุกมิตรเมืองแมนได้กลิ่นเลือด เสียงปืนดังขึ้นภายหลังเสียงรถที่ชนกองหินและลงไปพลิกท้องกับตัวตะแคงเรียกร้องชาวบ้านแถบนั้นให้แห่กันมาอย่างรวดเร็วขณะที่สุรางคลานออกมาก่อนนั้นได้ความว่าเบาะที่นั่งพลิกกลับทับการดาไว้แต่ในรถคันนั้นยังมีชายอีก3คนรวมทั้งคนขับซึ่งพยายามจะลากเอาออกมาและข่าวเลือดก็คลุ้งมากขึ้นทุกที รถที่ตามหลังมาอีกหลายคันบางคันเร่งผ่านไปด้วยไม่ปรารถนาจะยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องความเดือดร้อนลำบากของใครหลายคันหยุดเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาจากเชิงสะพานยกมือขอร้อง พวกชาวบ้านแถบนั้นหลายคนลงไปช่วยลากเอาตัวชาย3คนขึ้นมาบนถนนปรากฏว่าคนขับตายคาที่ชายหนุ่มรุ่นอีก2คนบาดเจ็บสาหัสทั้งสองนั่งอยู่ตอนหน้าติดกับคนขับคนหนึ่งไม่มีบาดแผลจากรถคว่ำแต่มีรอยกระสุนปืนเข้าที่ขมับอีกคนหนึ่งโดนเข้า3นัดในที่ต่างๆกันแต่ไม่ตาย ก่อนอื่นใดทั้งหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นแต่เพียงพลตำรวจยังนึกได้ว่าเขาต้องจัดแจงส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลและแจ้งเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ให้ทราบโดยด่วนก่อน ร่างกายของสุรางและการดาเต็มไปด้วยโคลนและเปียกน้ำหน้าผากของทายาทแห่งอิสระพงศ์มีรอยแตกยาวเลือดไหลตลอดเวลาส่วนการดาที่ล่ำร้องกลับไม่มีรอยบาดแผลใด เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีรังสิตสอบปากคำมิตรเมืองแมนและสุรางรวมทั้งการดาที่เสียขวัญจนเกือบพูดอะไรไม่รู้เรื่องมิตรเมืองแมนเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเท่าที่เขาได้เห็นและสุรางผสมได้ถูกต้องว่ารถคันนั้นซึ่งบังเอิญตัวเองก็ไม่ทันสังเกตว่าเป็นรถอะไรวิ่งแซงขึ้นหน้ามาแล้วตัดหน้าอย่างหวุดหวิดคนที่นั่งอยู่ตอนหน้าร้องบอกคนขับให้เบรกเพราะถูกแกล้งปาดหน้าแต่คนขับตกตะลึงมากเกินไปจึงทั้งเบรกและหักพวงมาลัยประกอบกับล้อซ้ายปีนขึ้นไปบนกองหินจึงเสียการทรงตัวพลิกหงายท้อง ดิฉันได้ยินเสียงคุณมิตรร้องสุรางให้ปากคำแต่เราก็ได้ยินเสียงปืนอื้ออึงไปหมด มิตรเมืองแมนยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าหากเขาพบหน้าเจ้าโชเฟอร์ตัวร้ายคนนั้นและสหายของเขาที่นั่งรออยู่ที่ร้านเหล้านั้นอีกครั้งหนึ่งเขายืนยันได้ทันทีว่าเป็นใครทั้งที่หมอสวมหมวกเพล่ไพร่อย่างนักเลงก็ตาม มันเป็นข่าวที่วงการหนังสือพิมพ์ตื่นเต้นอย่างเกลียวกราวหลายฉบับพาดหัวเกือบคล้ายคลึงกันว่าทายาทของอิสระพงศ์ถูกปองร้ายชีวิตด้วยแผนการใหม่เอี่ยมที่สุด คนขับถึงแก่กรรมในทันทีทันใดพร้อมชายหนุ่มที่ชื่อตระกูลเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสเพิ่งสำเร็จจากจุฬาลงกรณ์แผนกวิศวกรรมกำลังเตรียมตัวเดินทางไปสหรัฐอเมริกาในเดือนหน้าทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทของการดา มิตรเมืองแมนได้ทราบจากการดาว่าวันนั้นชายหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองไปส่งเพื่อนเขาไปต่างประเทศความจริงกำหนดเครื่องบินจะออกตอนเช้าแต่มีเรื่องขลุกขลักเสียเวลาต้องเลื่อนไปออกตอนค่ำการดาจึงขอร้องให้สุรางเอารถไปรับเพื่อนหล่อนที่ท่าอากาศยานซึ่งคาดคะเนว่าเมื่อออกจากสันติเวชไปถึงดอนเมืองเครื่องบินคงยังไม่ออกจากท่าจะได้รับเพื่อนหนุ่มทั้งสองกลับมาด้วย สุรางไม่มีธุระอะไรและไม่มีใครสังหรณ์ว่าบนเส้นทางชีวิตที่ตัวเองยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไปในรูปใดจะต้องประสบการปองร้ายอย่างทารุณอย่างไรก็ดีคนขับรถและเด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งอนาคตอันงดงามรออยู่ก็ได้สิ้นสูญไปจากโลกนี้ขณะที่คนหนึ่งล่อแร่อยู่ในความอารักขายังกวดขันของนายแพทย์ ตระกูลอิสระพงศ์กลายเป็นข่าวใหญ่ที่หนังสือพิมพ์โฉบฉวยเอามาลงข่าวติดต่อกันนักข่าวบางคนสามารถบรรยายความยุ่งยากสับสนภายในหน้ากระดาษของตนรวมทั้งรายละเอียดเกี่ยวกับพินัยกรรมพร้อมตั้งข้อสังเกตชี้ชวนให้เจ้าพนักงานสอบสวนสังวรถึงกรณีแย่งชิงมรดกซึ่งไม่แน่ว่าจะตกเป็นของใคร มีหนังสือพิมพ์ฉบับเช้าซึ่งมีอิทธิพลฉบับหนึ่งนำเรื่องราวของเทวมิตรอิสระพงษ์มาตีพิมพ์เรื่องราวที่ปกปิดหรือได้พยายามปกปิดกันในระหว่างคนในสกุลก็ได้เปิดเผยขึ้นว่า ทายาทอันแท้จริงของมรดกกองใหญ่นี้คือบุคคลผู้นั้นแต่เป็นผู้ต้องหาว่าฆ่าคนโดยเจตนากรณีเกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีผู้มีชื่อเสียงในวงสังคมคนหนึ่ง หนังสือพิมพ์ฉบับนั้นยังเขียนโน้มน้าวให้ผู้อ่านเข้าใจไปในทำนองว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องชู้สาวเรื่องหึงหวงอิสระพงษ์หลังจากนั้นที่เหลืออยู่คนเดียวอย่างเขาก็ต้องหลบหนีเจ้าหน้าที่ซึ่งพยายามตามล่าตัวเขาไปในหลายแห่งเขากลับกลายเป็นทายาทของมรดกกองใหญ่ทั้งที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้หากพี่น้องเขาไม่ถึงแก่กรรมไปเสียหมดไม่มีนายตำรวจหรือนักสืบคนใดสามารถพิสูจน์ได้ว่าณตอนนี้นายเทวมิตรอิสระพงษ์ยังมีชีวิตอยู่หรือได้ตายจากโลกนี้ไปนานแล้ว ข่าวชนิดนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวนี้ปรากฏอยู่ในข่ายแห่งความสนใจของวงการสังคมชั้นสูงและประชาชนทั่วไปเป็นอันมากหนังสือพิมพ์ยิ่งได้รายละเอียดมามากเท่าไหร่แม้จะมีความเท็จปนอยู่บ้างก็ตามแต่ปรากฏว่าก็มีผู้สนใจติดตามเรื่อยมา ข่าวของเทวมิตรอิสระพงศ์ซึ่งนานมาแล้วเมื่อเหตุเกิดใหม่ๆก็มีเพียงว่าเขาถูกกล่าวหาว่าฆ่าคนตายและไม่มีใครสืบเสาะเคาะแคะได้ว่าเบื้องหลังอันแท้จริงคืออะไรจนนำมาเสนอแก่ประชาชนได้นอกจากจะเสนอในรูปที่ว่ามีการโต้เถียงอย่างรุนแรงขณะที่ผู้ตายและผู้ต้องหาต่างมึนเมาด้วยกันทั้งคู่แล้วผู้ตายก็ถูกแทงการต่อสู้กันคราวนั้นไม่มีใครในอิสระพงษ์ให้ข่าวอันแท้จริงแม้แต่ญาติผู้ตายเองก็ไม่ปรารถนาให้เรื่องเหล่านั้นปรากฏรายละเอียดของมันให้เกิดความเสื่อมเสียแก่ผู้ตายซึ่งนับเป็นบุคคลผู้ก่อเหตุไม่งดงามนักแม้เขาจะเป็นผู้สามารถเดินอยู่ในวงสังคมชั้นสูง เมื่อข่าวรั่วไหลออกมาในปัจจุบันทันทีที่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นแก่สุรางอิสราพงษ์ในมิช้าข่าวต่อมาก็รายงานถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งกันนั้นกลายเป็นการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ความแปดเปื้อนมลทินก็ทวีทับถมเทวมิตรอิสราพงษ์มากยิ่งขึ้น ความสับสนของตัวทายาทความเป็นไปของคนในสกุลอิสราพงษ์ถูกเสนอรายละเอียดมากยิ่งขึ้นแม้กระทั่งประวัติของสุรางก็คือช่างเสื้อสตรีซึ่งถูกโชคชะตากระแสพัดพามาประสบโชคไม่ผิดอะไรกับซินเดอเรลล่าภาพหลายภาพของสุรางถูกนำไปวางไว้ในหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์อาจเป็นเพราะเหตุนี้เองที่ทำให้สุรางและการด่าอพยพมาอยู่สันติเวชอย่างเงียบๆมีทนายความชำนาญเป็นคนแรกที่รู้และประตูบ้านนี้ก็ไม่ยอมเปิดเผยรับแขกแปลกหน้า มิตรเมืองแมนกลายเป็นบุคคลที่ได้รับความไว้วางใจและมีบุญคุณกับนายสาวแห่งอิสราพงษ์แม้ในขั้นต้นเขาจะถูกเจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตไว้บ้างในฐานะที่เขาเป็นคนประสบเหตุการณ์คนแรกก็ตาม การที่เขายืนยันว่าเขาจำหน้าโชเฟอร์มหาวายร้ายและเพื่อนเขาได้นั้นหนังสือพิมพ์ได้นำเอาไปลงข่าวพยายามถ่ายภาพเขาซึ่งถูกภาพไม่ปรากฏในหน้ากระดาษอย่างชัดเจนเลยแม้แต่น้อย นอกจากนั้นทนายความบอกสุรางผมไม่อยากเอามาทำให้อารมณ์คุณไม่ปกติ สุรางเดาได้เหมือนกันว่าคนที่บ้านอิสระพงษ์คงไม่มีใครอยากมาอยู่กับนายใหม่ของเขาโดยเขายังไม่แน่ใจว่าตนจะเป็นนายอันแท้จริงหรือไม่หรือเพียงชั่วคราวทุกคนคงหวังหรือไม่ก็เชื่อกันว่าวันหนึ่งเทวมิตรอิสระพงษ์จะกลับบ้านและเชื่ออีกต่อไปว่าอำนาจของเงินคงทำให้รูปคดีที่ร้ายกลายเป็นดีได้ การที่บุคคลอย่างสุรางอิสระพงษ์มาอยู่ในสถานที่เช่นนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของท้องที่จึงได้รับคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ให้มีความระมัดระวังให้ความอารักขาบ้างตามสมควรและพร้อมกันนั้นฝ่ายปราบปรามก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษ เครื่องทำไฟประจำบ้านได้ส่งมาอีกเครื่องหนึ่งทั้งนี้เป็นคำสั่งของสุรางโดยมีเหตุผลแต่เพียงว่าเพื่อป้องกันอีกเครื่องหนึ่งเกิดขัดข้องขึ้น มิตรเมืองแมนเชื่อว่าตนเองมีความเข้าใจผิดพลาดไปไม่น้อยที่อ่านสุรางพลาดไปเขาไม่เคยคิดว่าสุรางจะเป็นผู้หญิงที่มีอะไรแตกต่างไปจากหญิงธรรมดาใจอ่อนตื่นเต้นระแวงตรงกันข้ามหลังเกิดเหตุแล้วสุรางเคร่งขรึมลงไปเล็กน้อยแต่ไม่แสดงถึงความขลาดหรือเสียขวัญเลยผิดกับการด่าซึ่งเกิดเป็นโรคเส้นประสาทเมื่อวันมาอยู่แรกๆในที่สุดมิตรเมืองแมนก็รู้ตัวเองว่าเขามีศัตรูที่น่าเกรงขามขึ้นมาโดยไม่รู้ว่าเป็นใครเสียแล้วเขาเป็นคนรอบคอบฉลาดอย่างที่เพื่อนเขามักพูดกันว่าหลักแหลมกว่าใครๆถ้าหากมันเป็นเช่นนั้นจริงหรือมันควรจะเป็นเช่นนั้นเขาย่อมทราบดีว่าวันหนึ่งได้มีคนเข้าไปในกระท่อมของเขาวิจารณญาณอันละเอียดถี่ถ้วนของมิตรเมืองแมนย่อมจะให้ความแจ่มแจ้งพอว่าคนที่ดอดเข้าไปในห้องเขานั้นต้องเป็นคนขนาดมือชั้นดี ถ้าคนเรามีความชะล่าใจไม่มีความรอบคอบไม่เตรียมพร้อมที่จะรับหน้ากับเหตุการณ์ร้ายแล้วไสบุคคลนั้นคือตัวของในมิตรเมืองแมนคนนี้เขาย่อมจะมองสภาพต่างจากที่เกือบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายในห้องเขาเลยยังไม่สนใจใยดีแต่มันไม่ใช่เช่นนั้น วันหนึ่งเขาไปกรุงเทพในตอนบ่ายแล้วกลับมาตอนค่ำโดยรถประจำทางเที่ยวสุดท้ายเมื่อย่างเข้าไปในห้องเขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดไปแล้ว หมอนและที่นอนเขาถูกเลิกขึ้นกระเป๋าใส่เสื้อของเขาถูกรื้ออย่างประณีตที่สุดบุคคลที่เข้ามาในห้องเขาอย่างน้อยต้องมีสองคนคนหนึ่งสวมรองเท้ายางอีกคนสวมรองเท้าหนัง ทำไมเขาจะไม่รู้ในเมื่อเขาเป็นคนถูห้องเขาเองเขาออกไปสวมรองเท้านอกกระท่อมเขาใช้เศษกระดาษชิ้นนิดเดียวติดแป้งเปียกไว้สองด้านแนบด้านหนึ่งเข้ากับประตูอีกชายด้านหนึ่งเข้ากับฝาห้องด้านนอกมันแนบสนิทเกินกว่าที่จะมีลมร้ายอะไรมาพัดให้กระเด็นปลิวไปได้นอกจากมีคนผลักประตูเข้าไปเท่านั้นที่จะแยกกระดาษชิ้นนี้ให้หลุดจากที่ใดที่หนึ่ง รองเท้าที่ปรากฏเกือบชัดบนพื้นห้องแต่ที่ว่าเป็นมือชั้นดีก็เพราะว่ากุญแจที่เขาสวมใส่นั้นไม่มีรอยถูกงัดแปลว่ามือชั้นดีนั้นมีกุญแจปลอมอีกลูกหนึ่งที่จะสวมใส่แม่กุญแจของเขา บรรดาสรรพสิ่งต่างๆในห้องถูกรื้ออย่างประณีตเกินกว่าพวกนายมังกรหรือแม้แต่ตัวนายมังกรเองจะทำได้อย่างแนบเนียนยิ่งกว่านั้นเงิน500 บาทที่เขาวางล่อไว้ใต้หมอนยังอยู่ในสภาพไม่เปลี่ยนแปลงถ้ามันเป็นคนงานบรมขี้เกียจทั้งสองของเขาแล้วไซ500 บาทเป็นเหยื่อไปเสียนานแล้วแต่ผู้ลอบมาไม่ปรารถนาเงิน500 บาทที่เขาวางล่อไว้ทั้งที่มันไม่ใช่ธนบัตรปลอม เขาเต็มไปด้วยความครุ่นคิดที่จะวางแผนการในฐานะผู้ตั้งรับเพราะเขาไม่อาจรู้ได้ว่าใครเป็นฝ่ายรุกและรุกทางไหนฉะนั้นเขาต้องได้รับความยุ่งยากทวีขึ้น ความจริงทุกคราวที่ใครต่อใครคิดต่อกรกับเขาต้องสะดุ้งกลัวปืนอยู่ในกระเป๋าเขาความจริงมันเป็นการลวงล่อกันอย่างใจเย็นและธรรมดาของการต่อสู้คนใจเย็นย่อมอยู่เหนือกว่าเสมอไปอย่าว่าแม้แต่ปืนแค่มีสุยสักเล่มเดียวมิตรเมืองแมนก็ไม่เคยซุกในกระเป๋ามันแน่เสียเหลือเกินในคืนวันเกิดเหตุถ้าปืนมีอยู่ในกระเป๋าเขาแล้ววายร้ายที่จอดรถยิงสุรางคงได้เสียเลือดเนื้อกันไปบ้าง ในบ้านเขามีแต่มีดไดย่าไม้คมแฝกที่คนงานทิ้งไว้และมีดปลายแหลมอีกเล่มหนึ่งที่เขาแขวนไว้ข้างฝาโดยไม่เคยแตะต้องมัน เขาจะตั้งรับโดยปราศจากอาวุธปืนไม่ได้เสียแล้วแต่คนอย่างเขาจะหาปืนสักกระบอกหนึ่งไม่ใช่ง่ายนักถ้ามันเป็นปืนถูกต้องตามกฎหมายมิตรเมืองแมนต้องใช้ความครุ่นคิดมากขึ้นอีกในการพิจารณาสภาพของสถานที่ประการแรกบุคคลที่เขาจะปะทะด้วยและเหตุการณ์ที่จะพึงอุบัติขึ้นเป็นประการหลัง รังสิตไม่ใช่เมืองป่าหรือสถานที่สะดวกที่จะไม่ต้องเลิกอาวุธการมีปืนเถื่อนไว้ในที่เช่นนี้เมื่อสถานการณ์อันคับขันที่สุดจู่โจมเข้ามาบังคับให้มนุษย์ต้องต่อสู้อย่างหมาจนตรอกปืนกระบอกนั้นเองกลับจะเป็นภัยแก่เขาถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าค้นพบ คนอย่างมิตรเมืองแมนไม่ยอมให้ความเลินเล่อใดๆเป็นกับดักตัวเองอย่างเป็นอันขาดชั่วขณะที่วุ่นวายใจเขาสลัดมันทิ้งเสียพักหนึ่งอย่างไม่แยแสไม่ต้องการคลำเคร่งเคี่ยวเข็นสมองต่อไปเพราะคนอย่างเขาไม่ยอมเป็นทาสของปัญหาที่รู้ว่าขบคิดให้สมองแตกในชั่วขณะนั้นก็ยังแก้เงื่อนงำหรือแม้แต่จะให้มันคลี่คลายเพียงเล็กน้อยก็ไม่เกิดผล เขาบรรเทาจิตใจอันกระวนกระวายลงหากสมาธิอันแน่วแน่พุ่งเข้าสู่แผนการของเหล่าร้ายว่ามันต้องการอะไรจากเขา ถ้าสลัดเรื่องนายมังกรหรือเจ้าลูกสมุนขี้เธอซึ่งชกต้นมะขามเสียอย่างแรงเขามองเห็นว่าที่มาของมันคงเกิดจากการยืนยันข่าวหนังสือพิมพ์อันตรงข้อเท็จจริงว่ามิตรเมืองแมนเป็นบุคคลเดียวที่สามารถชี้ตัวโชเฟอร์วายร้ายคนนั้นได้ ถ้าเช่นนั้นสมมุติว่ากลุ่มของเหล่าร้ายเป็นกลุ่มใหญ่หัวหน้าต้องพยายามปกปิดร่องรอยภายหลังที่ทำงานชิ้นนี้ไม่สำเร็จและเพื่อป้องกันไม่ให้ลามปามไปถึงตัวเขาได้ถ้าสมมุติว่าเจ้านักขับรถวายร้ายคนนั้นถูกจับและถ้ามิตรเมืองแมนชี้ตัวถูกไอตัวหัวหน้าใหญ่ก็เหมือนนั่งบนเพลิงกองใหญ่ฉะนั้นเจ้าโชเฟอร์ต้องไม่ถูกจับและมิตรเมืองแมนก็ต้องไม่มีโอกาสชี้ตัวใครความราบรื่นย่อมต้องเกิดขึ้นจากการดับตะเกียงชีวิตเขาเสีย บางทีสมองเขาแจ่มใสขึ้นมาบ้างเขาคิดแล้วก็สละความชุลมุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ทิ้งไปเขาดับตะเกียงน้ำมันเปิดประตูออกไปสู่ความเยือกเย็นภายนอกแม้อยากซัดกาแฟสักแก้วแทนเหล้าแต่เขาก็ยังขี้เกียจปรนเปรอตัวเองด้วยเรื่องเล็กๆอย่างนั้นต้องติดไฟต้มน้ำแล้วชงกาแฟอันไม่เป็นรสเป็นชาติที่ซื้อมาจากรังสิตนี่เองครั้นจะแวะเข้าหาขวดเหล้าเขาก็ไม่อยากจะให้ประสาทเลอะเลือน ถ้าอย่างนั้นลัคกี้สไตร์สักมวนหนึ่งก็ถมไป เขาออกมานั่งที่แคร่ตกลงใจที่จะเขี่ยคนงานสองคนบรมขี้เกียจออกเสียจากงานเกือบไม่มีความหมายในไร่อะไรเลยมีแต่ดินและปลากระดีในคู ใบหน้าของทนายความชำนาญผุดขึ้นมาใบหน้านายสุเทพอิสระพงศ์ผุดตามและมันคงมีใบหน้าของใครอีกมากมายก่ายกองที่ขณะนี้อาจซุกซ่อนอยู่ในหมอกแห่งความเร้นลับกรณีเกี่ยวกับแผนประหารที่แม้ว่าจะดุร้ายแต่ก็เขลาอย่างบรมบัดซบ จริงทีเดียวมันเป็นผู้ร้ายที่สุดแสนจะบัดซบยังไม่มีใครบัดซบเกินไปกว่านี้แล้วสำหรับกรณีนี้แม้ว่าพฤติการของคนเหล่านั้นจะห้าวเหี้ยมเหมือนภาพยนตร์ไหนๆเป็นที่สุดก็ตาม แต่ทำไมจึงบัดซบก็เพราะว่าแผนการของมันไม่แน่นอนว่าผลลัพธ์จะเด็ดขาดลงได้ลดความคนอาจไม่ตายการระดมยิงด้วยปืนพกในระยะอย่างนั้นนอกจากยิงสุ่มยังทอดแหไอ้คนยิงยังเป็นมือปืนชั้นล่องเมฆขนาดไหนจึงจะสังหารสุรางอิสระพงษ์ให้ดับไปได้เสียแรงวางแผนเสี่ยงยังบ้าบิ่นแต่ไม่แน่นอนเลยนอกจากเสียผลทีนี้หน้าไหนจะยื่นมือเข้าสังหารสุรางที่ล้มเหลวไปแล้วคือการประกาศอย่างโจ่งครึ่มว่าต่อไปนี้หญิงสาวผู้มีชะตาชีวิตประหลาดราวกับเทพนิยายจะต้องระมัดระวังตัวอย่างหนักและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังคึกคักระวังการเสียเหลี่ยมเสียคูในยุคอันปรีชาที่ไหนจะยอมให้เหตุร้ายเกิดขึ้นในจมูกของตนอีกต่อไป ส่วนเทวมิตรอิสระพงษ์อยู่ที่ไหนการสังหารสุรางให้ดับต่อไปจะเกิดผลอย่างไรใครเป็นผู้ลงมือวางแผนสังหารหญิงสาวสวยคนนี้สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมรดกกองใหญ่นี่เองที่ก่อให้เกิดอำนาจสังหาร